ส.ลูกยางไทยแถลงโต้ข่าวลือวอลเลย์บอลหญิงไทยได้สิทธิ์ไปแข่งโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยแถลงโต้ข่าวลือโอลิมปิกประกาศรับรองวอลเลย์บอลหญิงไทยได้สิทธิ์ไปแข่งโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ วันที่ สิบเก้า ตค หกสิบหก สืบเนื่องจากกรณีการเผยแพร่ข่าวทางสื่อต่างๆว่าโอลิมปิกประกาศอย่างเป็นทางการว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยได้สิทธิ์ไปแข่งโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยขอเรียนว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงข้อเท็จจริงคือสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ได้ประกาศให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสี่ ประเทศที่ได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกโดยอยู่ในสาย C ซึ่งประเทศโปแลนด์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันไปเมื่อวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยประเทศที่มีคะแนนสูงสุดลำดับที่หนึ่งและสองของกลุ่มได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสได้แก่สหรัฐอเมริกาและโปแลนด์ส่วนไทยได้ลำดับที่สี่ไม่ได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขัน ในขณะเดียวกันก็มีการจัดการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกอีกสองสายที่ประเทศจีนและญี่ปุ่นผลปรากฏว่าประเทศที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ คือประเทศโดมินิกันเซอร์เบียบราซิลและตุรกี โดยสรุปขณะนี้ได้ประเทศที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ แล้ว เจ็ด ประเทศได้แก่ หก ประเทศที่ผ่านการคัดเลือกกับฝรั่งเศสประเทศเจ้าภาพ ประเทศที่ แปด และ เก้า จะเป็นประเทศตัวแทนของทวีปแอฟริกาและเอเชียที่ยังไม่มีตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันโดยคัดเลือกจากคะแนนอันดับโลกดีที่สุดในทวีปนั้นๆซึ่งในทวีปเอเชียน่าจะเป็นจีนหรือญี่ปุ่น ยังคงเหลือประเทศที่จะได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ อีก สาม ประเทศสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติจะคัดจากประเทศที่ยังไม่ได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกตามอันดับโลกหลังจบการแข่งขัน วี เอ็น แอล รอบแรกในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงขอเรียนข้อเท็จจริงให้ทราบโดยทั่วกัน